โยโยโยบ่าย 2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียว สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ 2 ในกลุ่ม H บอสเนียจะเปิดบ้านเจอกับไซปรัสบอสเนียนัดแรกบุกชนะโรมาเนียมา 1-0 นะครับเซอร์เกบาบาเรสกุนซือก็ไม่น่าเปลี่ยนผู้เล่นแกนหลักนะครับก็แซดโคลาซีนักเกมรับ ตรงกลางมีอามินกีโกวิดกับอีบานยูลิชนะครับแนวรุกมีอาดาเดดิก คู่หน้าก็แม่เออร์บดินเดเมนโรวิชหัวหอกจากซูตการ์ดเล่นกับเอดินเชโก้นะครับตัวเก๋าจากเฟเนบาเช่
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับไซปรัสนัดแรกคือจับเหมือนกันนะครับ กว่าจะเปิดบ้านเอาชนะซานมาริโนมา 2-0 ครับอาโฟโทรอสมาซิออสกุนซือครับก็มีจอมทัพอย่างกีโกลิสคาทานอสมิดฟิลด์จากเวโรนานะครับมีมารินอสทีโซลิสตัวหลัก แล้วก็ข้างบนก็เป็นเพียรอสโซทิริอูนะครับของหน้าจากอาบูเอลนิโคเซียเล่นกับอินออนิสพิสตาร์หัวหอกจาก CSKA โซเฟียนะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไปบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกตอนนั้นบ้านใครบ้านมันบอสเนียเปิดบ้านชนะ 2-0 บ้านไซปรัสไซปรัสชนะ 3-2 นะครับตามหน้าเสือบอสเนียยังเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆไซปรัสเนี่ยแม่วันเจอซานมาริโนก็หืดจับมาเจอบอสเนียที่บอสเนียก็ต้องการไปฟุตบอลโลกนะครับดังนั้นเกมในบ้านแบบนี้ต้องเก็บให้ได้หมดครับดูแล้วยังดูเหนือกว่าไซปรัสเยอะพอสมควรนะครับที่เห็นมองว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับบอสเนียมีโอกาสปิดจ็อบด้วยการเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้ครับให้เชียร์ทีมชาติบอสเนียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย